สวัสดีครับผมหมออุ๊ดนายแพทย์ชันชัยชัยเลิศ วันนี้เรามาดูกันว่าการเลี้ยงตัวอ่อนด้วย Time Lapse มีประโยชน์ยังไงนะครับผม ปกติแล้วการเลี้ยงตัวอ่อนถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างหนึ่งในการทำเด็กหลอดแก้ว การเลี้ยงตัวอ่อนเนี่ยอาจจะเลี้ยงในตู้ปกติทั่วทั่วไป หรือเลี้ยงในตู้ที่มี Time Lapse ก็ได้ การเลี้ยงในตู้แบบทั่วไปก็คือเวลาเรา จะดูพัฒนาของตัวอ่อน อาจจะต้องเอาออกมาจากตู้แล้วก็มาดูใต้กล้องจุลทรรศน์แล้วก็มีการถ่ายรูปเกิดขึ้น ซึ่งกระบวนการที่ทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้เราไปรบกวนตัวอ่อนได้นะครับผม แต่ถ้ากรณีที่เราเลี้ยงตัวอ่อน ในกล้องที่มี Time Lapse เนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายรูปตัวอ่อนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นข้อดีของการเลี้ยงตัวอ่อนใน Time Lapse ก็คือ หนึ่ง เราไม่ต้องไปรบกวนตัวอ่อนทำให้การพัฒนาของตัวอ่อนอาจจะดีขึ้นก็ได้ สอง เรามีข้อมูลของตัวอ่อนว่าตัวอ่อนพัฒนาไปยังไง แล้วสุดท้ายก็คือ ข้อมูลที่เราได้เนี่ยเราสามารถที่จะมาเลือกตัวอ่อนที่พัฒนาดีแล้วโอกาสฝังตัวมากที่สุดมาทำการย้ายให้คนไข้ได้ จะเห็นว่าการเลี้ยงตัวอ่อนแบบ Time Lapse เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเรามีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะ เกี่ยวกับตัวอ่อน แล้ว เลือกตัวอ่อนที่ดีที่สุด แล้วทำให้คนไข้ตั้งครรภ์ได้ดีที่สุดครับผม